ตอนนี้เราก็รวบรวมกันหมดแล้วนะซึ่งกำลังแต่งตัวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปปั๊มที่สองกันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มเราอยู่นู่น
อ้าวเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ โทษทีนะครับโทษทีนะ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เหรอจริงเหรอ
ของเราอยู่นู่น
อ้าว อ้าวเฮ้ยแล้วนี่อันนี้ไม่ได้มากับเราใช่ไหม
ไม่ได้มา
อ้าวตายแล้วเฮ้ย มันเข้าได้เหรอ
แผนที่พาเข้าตรงนี้ใช่ไหม
แผนที่พาเข้านี่
ผมไม่เคยไปจริงๆเราต้องเข้าตรงวัดตรงนี้
ทางนู้นดีกว่าใช่ไหม
เป็นทางเป็นทางเป็นทางคอนกรีต
ดีกว่าใช่
ดีกว่า
งั้นไปเข้านู่น
โอเค
เข้านู่น เดี๋ยวไปเข้าแยกหน้าแยกนี้ทางไม่ดี
ตอนนี้เข้าได้ใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเคป่ะ นี่นะฮะมีป้ายนะห้ามเข้าอ่างเก็บน้ำแต่ว่า อ๋อแต่ว่าป้าป้าเขาบอกแกบอกเข้าได้ ทางก็ค่อนข้างที่จะเป็นลูกรัง <laughs> แน่นอนนะ ขี่กันลำบากยากเข็ญมาก อาศัยยกตูดเอาแต่ว่าเป็นใจคนรถคันที่มีคนซ้อนนะครับ อ่าเพราะว่าคนซ้อนเขาก็ อาจจะ อ่า อาจจะเด้งดึงดัง <laughs> คือเป็นลูกรังที่ค่อนข้างที่จะ เป็นหินแข็งนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับเป็นหินแข็งๆโอ้ทางลงทางลง คือแบบ สวยอ่ะ นะ มันก็ไม่เชิงว่าจะลุยมากนะแต่คือไปกันได้ง่ายๆนะ แต่ว่ามันเป็นทางดินแค่นั้นเองนะครับ นะฉะนั้นเหมาะสำหรับสายลุยนะที่ ที่จะมาลุย ถนนแบบนี้นะครับ นี่นะดูกันยาวๆเลยนะครับ เลเซอร์นำหน้า ตอนนี้ ผมให้เลเซอร์นำหน้านะเพราะว่า ตอนแรกผมนำมาแต่ว่า ด้วยความที่ว่า ให้เจ้าถิ่นเขานำทางดีกว่านะฮะ เขาค่อนข้างที่จะรู้อีกอย่างคือผมติดกล้องด้วย ผมติดกล้องก็อยากให้เข้ากันทุกคนนะเข้ากล้องกันทุกคนยกเว้นผม <laughs> เออเนอะทำไมคนถ่ายนี่เสียเปรียบตลอดเลย <laughs> ไม่ได้ภาพเลยนี่เป็นคอนกรีตแล้วเออ เป็นการเที่ยวป่าครั้งแรกของ Demon GR200R คันนี้นะ อ่า เรียกว่าพามาลุยในทริปแรกกันเลยทีเดียวนะ แหม่ แต่ก่อนนี่คือไปคนเดียวแต่ผมวิ่งแต่ทางลาดยาง รอบนี้คือตั้งใจพามาลุยป่า เป็นทางที่ มันก็ไม่เชิงว่าลุยมากนะแต่ว่าก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ทำเล่น รถเลือกันแทบทุกคัน ให้ไปอีกทางหนึ่ง เป็นไงบ้างสายลุย
สบาย
ซี บี อาร์ ไม่รู้สึกด้วย
นี่ <laughs> ซี บี อาร์ ไม่รู้สึกด้วย
หืม
เลเซอร์ที่เขาไปอย่างเฟี้ยวเลยนะ เจ้าทีนเจ้าทีน คุณจะรีบไปไหน <laughs> แบบ บิดใจบิดใจอย่างเดียวเลยโหข้างหลังนี่คือแบบบิดกันแบบหักข้อกันเลย
ถ้าถ้าผมตามให้ทางนู่นเดี๋ยวแฟนผมล่วง
นี
อ๋อ่เดี๋ยวแฟนร่วงไง
กันแฟนผมนี่จะล่วง
กอดอย่างนี้เลยหรือเปล่ากลัวตก
มาครบไหมครับคุณช้อนยังอยู่ครบไหมเนาะ
<laughs>
เดือน โดยมากเขาจะเริ่มเริ่มเปิดช่วงเดือนสิงหาเนี่ยครับเป็นเดือนแรก
หน้าหนาว
ของปีนะแล้วจะจบที่กุมภาหลังจากนั้นเขาจะปิดเลย
อ่ะ ก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวที่คนมากัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
คือมันจะบรรยากาศคล้ายๆ คล้ายๆปางอุ๋งแม่ฮ่องสอน
บางอูแต่เนี่ยด้วยความที่ว่าโควิดมันเพิ่งจะ หมดไปอ่ะ
ใช่ใช่คือบำรุงทุกปี
เนี่ยก็คือต้อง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 ซ่อมแซมกันอยู่เงี้ยทุกปีแต่เมื่อก่อนครั้งแรกที่ผมมาสะพานนี้ยังไม่มี
อ่า
ระเบียงอันนี้ยังไม่มี
อืม
เนี่ย
คือพี่มาพี่มา
มีแค่มีแค่ไอแพอันเนี้ย
พี่มาล่าสุดนี้เมื่อไหร่
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วมันก็นานอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เพราะว่าสองปีเลยอ่ะถ้าเขาเปิดเป็นทางการคือพวกนี้จะเป็นร้านอาหาร
นานอยู่ นานอยู่ ใช่
นะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ก็จะนั่งชิลกินอาหารกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม จากที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ที่เราที่ป้ายอะที่ถึงได้จอดถามเขาก่อนว่าตกลงเขาให้เข้ามาหรือเปล่าที่จะจอดถามเขา
เขาน่าเขาน่าจะตั้งป้ายตอนโควิดมั้ง
เออเขาก็จะ
เพราะว่าป้ายมันอาจจะนานแล้วก็ได้ อ่ะถ่ายรูปนะไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายรูปกัน บรรยากาศที่หุบเขาวงเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะ ผมว่า เป็นเหมาะสำหรับสายชิลที่ เรียกว่ามาถึงแล้วอ่ะ ไม่ต้องการอะไรแล้วนะ คือมากินบรรยากาศมาชมนะครับมาชมวิวต่างๆนานา มันเหมาะสำหรับการแคมปิ้งมากนะ ชอบมากนะผมผมชอบเรื่องของการแคมปิ้งนะครับถ้าอากาศเย็นๆสักนิดนึงนะซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะก็จะสลับกับร้อนนะครับ ดูท้องฟ้าถ้าฝนไม่ตกอย่างนี้ก็คือก็เหมาะกับพวกเราเลยสำหรับการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> มันไม่เปียกอย่างนั้นเอง <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีหุบเขาที่เป็นวนรอบนี่นะ ดูนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นหุบเขาวงนี่คือ มันจะล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะเขาจะกันน้ำไว้ให้น้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็คุ้มนะที่เราลุยกันมานี่คือทางมันจะเละก็จริงอะแต่ว่ามันก็คุ้มนะ <laughs> บรรยากาศมันก็ดีอ่ะอ่าบรรยากาศมาถึงตรงนี้คือแบบชิลมากเลย คือหลายๆคนก็คงลุยกันมาแบบยาวๆนะเหนื่อยกันมา หุบเขาวงในช่วงของ หน้า low season อย่างนี้นะครับร้านขายข้าวร้านขายอาหารต่างๆนานาเนี่ยจะปิดกัน นะถ้ามาก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมอาหารกันมาด้วยนะครับ ซื้อมาจากข้างนอกนะเมื่อกี้ผมแวะด่านช้างมาก็ซื้อน้ำเข้ามาแล้วนะก็จะมีถ้าใครที่จะมากางเต็นท์นะผมว่า เอ่อจะมีห้องน้ำนะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครจะเอ่อเรื่องเรื่องของการอาบนงอาบน้ำนะครับมีห้องน้ำแต่ว่าเรื่องของของกินเนี่ยไม่มีแน่นอนนะต้องเตรียมกันมาเองนะครับตรงนี้เขาก็บอกว่าปิดนะครับปิดช่วง หนึ่งมีนาถึงสิบเอ็ดสิงหา นะเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศนะครับแล้วก็จะเปิดในช่วงของ หลังสิงหาเป็นต้นไปนะครับหลังสิงหาแล้วก็ไปถึงช่วงปลายเดือนกุมภาเพื่อ เป็นในช่วงของไฮซีซั่นนะครับเป็นหน้าหนาวที่ให้ทุกคนมาเที่ยวกัน
พี่ จะหลับเลยเหรอ
อ่ะ
กี่โมงละ
มันชิลอ่ะบรรยากาศดี ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ บรรยากาศดีมาก ไม่ได้เลยเนี่ยนอนไปพักเดียวเอง มันเป็นทางรถแมคโครนะเนี่ยเอา รถสายสปอร์ตนี่มาขี่กันทางแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะ จะสุดไปไหนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหแต่ละคัน ล้อปัดกันเลยโอ้โห แหม
หลังจากที่เราออกจากหุบเขาวงมา เราก็ใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทางลัดเลาะไปตามไร่ของชาวบ้าน เพื่อที่จะมุ่งหน้าออกไปสู่ถนนเส้นหลัก แล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติพุเตยกันต่อไป ติดตามชมการผจญภัยของพวกเราในอุทยานแห่งชาติพุเตยได้ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ